อ่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Thailand Garfield นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft โดยทำการเล่นรถไฟในเกม Minecraft นะครับผม โอเค อย่าเสียเวลาครับ ไปกันเลยครับ ลุยกันเลย ไป โดยโอยโดยใส่กัน ไม่ได้ยิน แม่งนี่แหละมันวุ่นวายอย่างงี้ครับ รถไฟมันวุ่นวายอย่างนี้ตลอดเลย โอ้ยโอ้ยอ้าว เยอะเยอะเยอะไว้เออ โอ้ยโอ้โห ไป เอาจุดพุเรียบร้อย โอ้ย ไปไปงั้นแหละดี ไปละ ไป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  ไปครับไปครับไก่ครับเอ้ยอย่าขวางครับ ขวางทำไมขวางหาทำไม เอ้เอ้เอ้ เอ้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 โอ้โอ้โอ้ย รถรถรถล้างรถล้างโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตัด เหี้ยโอ้ย โอ้ รถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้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  อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้โอ้ บอกแล้วอย่ามาทางนี้ คนเขากำลังวิ่งรถกันอยู่ เออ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 ไปละ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ฝนตกครับปรับฝนก่อน อ้าวอ้าวเฮ้ยรถหยุดทำไม อยากเข้าใจได้ไหม เอาให้เป็นแบบโอ้ยเนาะ คิดดีแล้วเนี่ยว่าจะเล่นรถไฟแบบนี้ เออ ไปแล้ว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 โอเคเอาแค่นี้แหละไม่ไหว ลงรถก่อน ไม่ไหว มันติดกับคนอื่นเนี่ยรถเลยออกไม่ได้ ไป เล่นร้านนี้ก็ได้ รางนี้มีสมีแค่คนเดียวก็เข้าทางแหละโอ้รางนู้นโอ้โหเละเละเทะ รางนี้เละเละเทะ เละไม่เป็นที่ ไปละ ไปแล้ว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 เว้ยขอถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปแป๊บนึงกันโอเคเสร็จละเสร็จละโอเคถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยละถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อเลยโอเคเอาไปทำปกคลิปนี่แหละไม่ใช่หรอกไม่ถ่ายรูปเอาไปทำปกคลิปเออปกคลิปนี่แหละไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเว้ยไปต่อเลยครับต่อครับต่อเลยต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลยครับต่อเลยคราวนี้ต่อเลยไปโว้ลงลงลงแล้วอันนี้โอ้ยเละไม่เป็นที่เป็นทางขอโทษ villager เต็มไปหมดเลย villager เนี่ยเต็มไปหมดไปแล้วไปแล้วไปแล้วโว้ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยอ่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบนี้แม่งรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ไปเลยครับต่อเลยต่อเลยไปแล้วต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับจุดโอเคโอ้ยเป็นหวัดไปแล้วโอเคตอนนี้หมดรอบแล้วหมดหมดรอบแล้วหมดรอบแล้วหมดรอบแล้วไปลงลงโอเคขอจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ